สวัสดีค่ะย่ามาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็แต่ว่าย่ามาว่าคู่มือคู่มือ เพิ่นอัน เฮ็ดอีหยังก็ กฐิกฐินนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้กฐินอัน สมรูปแบบปานใดแบบ เพิ่นว่ากฐินเชิงออกเป็นผ้าป่าจั่งใดนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดแต่ในอั่น หมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ไทบ้านก็มารวมกันก็หลายคนอยู่ดอกค่ะ มีทั้งหลวงพ่อ อยากเวียนเวียนหัวจักหน่อยเด้อค่ะเด้อย่าปรับกล้อง ย่าปรับกล้องก่อนค่ะ ปรับกล้องก่อนเนาะค่ะเนาะ พ่อองค์ วัดใกล้เคียงกันนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็มาซอยเนาะหลวงพ่อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมาซอยเพราะว่าบ้านใกล้เคียงเพิ่นก็สิเป็นบุญกฐินคือกัน มาซอยไทบ้านสวนนำ ย่าก็เลยมา ถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้มากันหลายคนอยู่ดอกค่ะ
คือข่าวไม่ได้ซ่อมได้
<laughs> มามาเลาะๆนี่ล่ะค่ะหลวงพ่อ มาถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งว่าไทบ้านเฮา เฮ็ดอิหยังแหน่นำบุญนำอันนี้
ควรก็ควรแล้วเนาะ
ไม่ห่วงบ่เบา
แดดขนาดเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดคักสี่โมงกว่านึงยังแดดเอาจน
เราว่าไม่ห่วงมันเบา ไม่ห่วงมันบ่ได้เบา เอาเอาไปแก้ก่อนบ่
เพิ่นนี่ปักธงเนาะค่ะเนาะ ปักธงปักหยังเนาะ
ที่ก็จะแก้ ไม่แก้ก่อนอย่างมันดี
ก็หาแต่เกิดขึ้นนี่ล่ะค่ะ ว่าพื้น แต่ย่ามาอยู่นี่ก็ นี่ล่ะปีที่สองค่ะที่ ที่มาประดับประดาอันเป็น คือจั่งบุญอันกฐินกับบุญกฐินหั้นล่ะค่ะ อันเฮ็ดอยู่นำวัดนี่ ที่แรกก็ว่าสิเป็นอัน เดือนหน้าก็สิเป็นผ้าป่าของครูแมวเหมียวเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดมา หาไทบ้านสวนสวรรค์ก็ดีใจ บาดทีนี้พออั่นได้ยินข่าวว่าผ้าป่าสิมาเดือนหน้า เป็นวันเกิดของมานะก็ไทบ้านก็ดีใจกันหมดคู่หน้าคู่ตาแต่ เจ้าอาวาสเพิ่นก็เลยว่าเดือนนี้มีกฐินวัดเราอยู่เด้อว่าซั้นเพิ่นนั่นสิเอามา ทอดมาซอย ก็บ่เป็นเงินหลายบาทปานใดดอกค่ะเพิ่นสิเอามาอั่นส่วนอัน กฐินอันนี้เพิ่นสิเอามาบำรุงอั่น กุฏิเพิ่นอยู่เทิงเรือนโอ้บ่แม่นเว้าผิดย่าเว้าผิดขอโทษค่ะอั่นอยู่เทิงเทิงหั้นค่ะ กุฏิที่อั่น ย่าก็บ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ย่าก็เมื่อย ย่างมาความดันขึ้นอีกแล้วค่ะหันจากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าอั่น เงินส่วนตรงนี้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ด ใส่อั่น หน้าต่างทาสีกุฏิทางเทิงเนาะค่ะเนาะ แต่ส่วนอันเป็นผ้าป่า ของครูแมวเหมียวอันเดือนหน้านี่คือสิเอามา บูรณะนะนำหมู่นี่ล่ะย่าก็ยังเว้าบ่ถ่องอยู่ดอกค่ะนี่นำศาลานี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็ยังจัดใส่ยังหาแต่มาจัดใส่เนาะค่ะเนาะยังบ่เต็มยังบ่หยังอยู่ วันที่สิบแปดนี่ล่ะค่ะ วันที่สิบแปดเดือนนี้ล่ะค่ะ ก็จัดไว้ก็ยังบ่ครบอยู่ดอกค่ะ ผู้ใดก็อยากเฮ็ดบุญนำย่าก็เชิญชวนเชิญเชิญมาเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ คนละห้าบาทสิบบาทคันแม่นอยากเฮ็ดอยากหยังนำย่าก็ได้ อยากเฮ็ดนำย่านำไทบ้านสวนสวรรค์ก็เชิญได้เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะนี่ ขนาดขูดออกคุมื้อเด้อค่ะนี่ ขูดออกคุมื้อมาวัดคุมื้อขูดคุมื้อก็ขึ้นคุมื้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ย่าแหน่เด้อค่ะเด้อ เพราะย่าได้สร้างรายได้แหน่